ทุกคนเชื่อไหมว่าที่ชาวยิวเขาฉลาดเนี่ยเพราะเขากินข้าวกล้องมา สองพัน ปีเลยนะ จริงไหมไม่รู้ วันนี้เรามาหาผู้รู้กันดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะพี่มอง
สวัสดีครับน้องชัดนะครับ
ค่ะพี่มองจริงไหมคะ
โอ้จริงมากๆเลยครับชาวยิวไม่ได้กินแค่ข้าวเพาะงอกนะครับเขากินธัญพืชทุกอย่างที่เขากินเนี่ยเพาะงอกทั้งหมดเพราะว่ามันเป็นตำราอาหารของคนยิวโดยเฉพาะที่ต้องกินเพาะงอกแล้วเท่านั้นนะฮะมันทำให้เพราะว่าช่วงจังหวะของการงอกเป็นจังหวะที่เกิดพลังของเซลล์ต้นกำเนิดเกิด growth hormone ขึ้นอย่างมหาศาลเกิดเอนไซม์ต่างๆกรดอะมิโนต่างๆเกิดขึ้นอย่างมหาศาลที่สุด หรือว่า live food ในลักษณะแบบนี้มาเติมเต็มความเสื่อมและสภาพร่างกายของเราและที่สำคัญเนี่ยไม่ใช่แค่ให้ร่างกายดี
ค่ะ
จิตใจของเขาหรือแม้กระทั่งความชาญฉลาดของเขาเนี่ยก็ยังสามารถเพิ่มพูนขึ้นได้ด้วยอาหารที่เขากิน
อืม
และที่สำคัญที่สุดธัญพืชเพาะงอกเป็นอาหารหลักที่ทำให้เกิดสภาวะแบบนั้นครับ
ค่ะ ธัญพืชเพาะงอกเนี่ยมีอะไรบ้างคะ
โอ้หลายอย่างครับในแต่ละพื้นที่เนี่ยขอให้เป็นธัญพืชที่กำลังงอกเนี่ยจะมีสภาวะแบบนั้นได้นี่ยกตัวอย่างง่ายๆเลยนี่คือข้าวเก้าสีอะฮะ
ค่ะ
ข้าวแต่ละสีเนี่ยของเราก็มาเพาะงอกเพาะงอกน้องชัดจะน้องชัดจะเห็นเนี่ยข้าวมีรากขาวๆเห็นไหมครับ
ค่ะเห็นค่ะ
เนี่ยก็คือเนี่ยเป็นข้าวเพาะงอก นะเราก็จะได้เอามาเพาะงอกอย่างเงี้ยเราจะได้พลังของการปฏิสนธิหรือเริ่มต้นใหม่ของชีวิต
ค่ะ
เป็นจังหวะที่เป็นเซลล์ต้นกำเนิดของของเซลล์ธัญพืชนะฮะจังหวะนั้นอ่ะจะมี โกรทฮอร์โมนเอนไซม์กรดอะมิโนหรือเพปไทด์ต่างๆเนี่ยซึ่งร่างกายสามารถดูดซึมได้อย่างมีประสิทธิภาพ
โอ้ยแล้วถ้าเกิดว่าชัดอยากเป็นแบบนั้นเนี่ยต้องทำยังไงคะพี่หม่อง
หามาทานหาธัญพืชที่ ที่เราชีวิตประจำวันเนี่ยมาเพาะให้งอกแล้วก็เอามาหุงมาต้มมากินเนี่ยได้เลยครับ
ค่ะ
ครับหรือว่าได้อย่างนั้นเออบางทีเอ๊ะเราจะทำยังไงทำยาก
ค่ะ
ปัญหาก็คือทำยากแล้วก็ ไม่สม่ำเสมอ ก็อยากจะแนะนำน้องชัดเลยครับธัญพืชเพาะงอกกับบะหมี่ยี่สิบสี่ชนิดเนี่ยเป็นธัญเป็นข้าวเก้าสีเพาะงอกถั่วเก้าสีเพาะงอกงาสามสีเพาะงอกแล้วก็เฟกซีดข้าวฟ่างข้าวโพด
ค่ะ
ให้เราได้ทานในครั้งเดียวของเราเลย
อื
ครับ
มโหยส่วนผสมเนี่ยเยอะมากเลยอะค่ะ แล้วทำยังไงมันถึงออกมาเป็นซองแค่นี้อะค่ะพี่หม่อง
ครับก็เอาธัญพืชทั้งหมดเนี่ยไปเพาะงอกก่อนไปเพาะงอกแล้วก็อบให้แห้ง
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็บดให้ละเอียด
ค่ะ
แล้วก็มาใส่ซองให้น้องชัดได้ทานง่ายๆแบบนี้ครับ
อืม แล้วที่หนูเห็นว่ามีการชั่งน้ำหนักเนี่ยค่ะ อันเนี้ยมีไว้ทำไมเหรอคะ
คือน้ำหนักต่อซองเนี่ยสิบกรัมเราต้องการให้น้ำหนักถึงลูกค้าเนี่ยถูกต้องตรงกับที่เราเขียนไว้ไม่น้อยกว่าสิบกรัมก็ต้องตรวจสอบว่า
ค่ะ ค่ะ
ความถูกต้องเป็นยังไงบ้างทุกครั้ง ผู้บริโภคจะได้รับในส่วนที่เขาควรจะได้รับอย่างแท้จริงนะครับ
อืม สงสัยชัดต้องไปหาทานบ้างแล้วอะค่ะ ใครสนใจเนี่ยก็ติดต่อด้านล่างได้เลยนะคะ